สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยเราพอเจอคราบจั๊กจั่นเยอะมาก เยอะสุดๆเลยครับ นี่ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ
นี่มีรูที่มันขึ้นมาด้วย นี่คือรูที่จั๊กจั่นขึ้นค่ะ
ใช่ครับ มันจะวางข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นไข่ไข่ ก็จะเป็นลูกอ่อนจั๊กจั่นนะครับ
มันมีรูขึ้นมา
อืมที่จั๊กจั่นเนี่ยเอา วางมาวางไว้อยู่นะครับ
วางไข่ไว้ ที่นี่คราบมันจะเยอะ
แล้วพออมลูกอ่อนจั๊กจั่นตัวนั้นโตเนี่ย มันก็จะปีนขึ้นมาลอกคราบ อืมอย่างที่เห็นเลยนะครับ
นี่เยอะมากเลยค่ะ นี่หล่นอยู่ที่โคนมากเลยนะคะ ที่นี่เขาห้ามจับสัตว์ค่ะ มันก็เลยเยอะใช่ไหมคะน้องพอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่ค่ะเยอะ ลอกตามต้นไม้เยอะเลย
อันนี้คือตอนกลางวันนะครับ
กลางคืนเป็นไงลอก
ลอกคราบนะครับ อันนี้ตอนกลางวันเนี่ยเราจะไม่เห็นคราบแล้วนะครับ
กลางวันนี้คราบเรือน้อย
เราจะเห็นแต่เปลือกนะครับ
เยอะมาก แล้วก็เสียงนี่จะร้องลั่นเลย ตอนเที่ยงๆอะค่ะ
จั๊กจั่นเนี่ย
นี่ค่ะ โน้นต้นไม้ตรงโน้นก็ลอกเยอะไปหมดเลยค่ะ
ลอกเยอะมากนะครับ
มีทุกต้นเลยค่ะ ต้นไม้แถวนี้ค่ะ พอมาเดินสูดอากาศเล่นนะคะ
และ แล้วน้องพลอยก็เจอจั๊กจั่นเยอะมากครับ
มีทุกต้นแล้วก็เยอะ แต่ว่า อ่า คราบต้นเมื่อกี้ที่เราเจอตรงนู้นเยอะ แต่เราไม่ได้ถ่าย แล้วมาตรงนี้
ใช่ครับ
แต่เยอะทุกต้นเลยค่ะ ต้นใหญ่ๆนะคะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ ดอกกฐินนี้ก็สวยนะคะ น้องพอเห็นดอกไหมคะ นี่ดอกมันสุกแล้วสวยมากค่ะ
ตอนกลางคืนเราจะเห็นมันลอกคราบนะครับ ตอนกลางวันเนี่ย มันก็จะ บินหายไปแล้วนะครับ เหลือแต่คราบแม่
ครับ